สวัสดีครับ NoobFromThai ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำไกด์นะครับในการลง Abyss ชั้น 11 นะครับโดยในชั้นนี้นะครับใน patch 2.1 นะครับมันจะมีสถานะใหม่นะครับซึ่งในเกมนี้ไม่เคยมีมาก่อนนั่นคือสถานะสึกกร่อนนะครับโดยในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการรับมือสถานะนี้นะครับว่าเวลาเราโดนสถานะนี้แล้วนะครับเราจะรับมือมันยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับรบกวนนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทาง Channel NoobFromThai ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายของเอฟเฟกต์ชั้นนี้กันนะครับ หลังจากกำจัดศัตรูแล้วนะครับตัวละครทุกตัวในทีมนะครับจะได้รับเอฟเฟกต์สึกกร่อนครับโดยตัวละครที่อยู่ในสถานะสึกกร่อนนะครับจะสูญเสียพลังชีวิตบางส่วนนะครับทุก 1 วินาทีนะครับซึ่งตัวละครที่อยู่ในการต่อสู้เนี่ยอาจจะสูญเสียพลังชีวิตนะครับจนหมดสติเพราะเอฟเฟกต์สึกกร่อนนะครับสำหรับตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในการต่อสู้นะเลือดนะครับจะลดจนเหลือ 15% นะครับของเลือดสูงสุดนะครับและจะไม่ลดไปมากกว่านี้ครับ โดยเอฟเฟกต์สึกกร่อนนะครับจะคงอยู่เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับและสามารถทับซ้อนได้นะครับนั่นหมายความว่านะครับยิ่งฆ่าศัตรูมากเท่าไหร่นะครับเลือดเราจะยิ่งลดเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับโดยเอฟเฟกต์ในแต่ละขั้นนะครับจะคำนวณเวลาแยกกันนะครับและต้องบอกเลยนะครับว่าสถานะสึกกร่อนนี้นะครับโล่นะครับไม่สามารถป้องกันได้นะครับ และนี่คือตัวอย่างนะครับจะเห็นนะครับว่าหลังจากที่ผมกำจัดศัตรูนะครับผมจะติดสถานะนะครับสึกกร่อนนะครับเลยจะมีสัญลักษณ์เลือดแล้วนี่นะครับตอนนี้จงลี่ผมกางโล่อยู่นะครับแต่ว่าเลือดนะครับไม่หยุดไหลเลยเห็นไหมครับไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโล่นะครับไม่สามารถป้องกันสถานะสึกกร่อนได้ครับแล้วก็สำหรับการจัดตัวละครนะครับ ในส่วนของครึ่งบนนะครับจำเป็นนะครับจะต้องมีธาตุไฟนะครับซึ่งธาตุไฟเนี่ยจะเอาไว้เผาเกาะตัว Abyss ไคโลนะครับตัว Abyss ผู้หญิงนะครับเพราะเขาจะเปิดเกาะน้ำแข็งนะครับจำเป็นจะต้องใช้ไฟเผานะครับและธาตุน้ำนะครับเพื่อเอาไปสู้กับนะครับตัวฟาตุยธาตุไฟนะครับเพราะว่านะครับในตอนเขาเปิดเกาะไฟเนี่ยน้ำเท่านั้นเลยนะครับที่จะเผาตัวเกาะของฟาตุยได้ครับส่วนในทีมครึ่งล่างนะครับธาตุที่แนะนำนะครับก็คือธาตุน้ำแข็งนะครับธาตุน้ำแล้วก็ธาตุสายฟ้าครับ โดย monster ในครึ่งล่างนะครับจะมีตัว Abyss Mage ธาตุไฟนะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้ธาตุน้ำแข็งนะครับน้ำสายฟ้านะครับหรือลมนะครับเพื่อไปทำให้เกาะมันแตกนะครับ และนะครับมันจะมีตัวสลามธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในครึ่งล่างเนี่ยนะครับไม่แนะนำให้ใส่ธาตุไฟไปครับและในทีมครึ่งล่างนะครับตัวละครที่ผมแบบไม่แนะนำให้ใส่ไปในทีมครึ่งล่างเลยนะครับก็คือ เบนเน็ตนั่นเองครับฟังไม่ผิดแล้วนะครับเบนเน็ตนะครับไม่ควรนะครับใส่ลงไปในทีมครึ่งล่างนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่านะครับตอน ulti เบนเน็ตนะครับตัวเราเนี่ยจะติดเป็นธาตุไฟใช่ไหมครับทีนี้พอตัวเราติดธาตุไฟนะครับตัวครึ่งล่างนะครับในห้องแรกเนี่ยมันจะมีตัวเฮอริเคิลธาตุไม้อยู่นะครับซึ่งเขาเนี่ยจะเสกไม้ใส่ตัวเรานะครับแล้วพอเขาเสกไม้ใส่ตัวเราตัวเราติดไฟนะครับเลือดนะครับจะไหลเร็วมากๆนะครับอีกทั้งนะครับเราก็ติดสถานะสึกกร่อนอยู่แล้วด้วยนะครับก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลเป็นน้ำไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับครึ่งล่างนะครับไม่แนะนำเบนเน็ตเลยครับแล้วก็ครึ่งล่างนะครับเราจำเป็นจะต้องมีตัวละครนะครับที่ทำให้เรานะครับติดสถานะเปียกชุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือตัวละครธาตุน้ำนั่นเองนะครับ เพราะว่านะครับต่อให้เราไม่เอาเบนเน็ตนะครับมาใส่ในทีมนี้นะครับ ในครึ่งล่างนะครับห้อง1นะครับมันก็ยังมีตัว Abyss Mage ธาตุไฟนะครับแล้วก็ตัว Hurricane ธาตุไม้นะครับสองตัวนี้น่ะมันก็สามารถเสกไฟนะครับแล้วก็ไม้ติดที่ตัวเราทำให้เลือดเราลดเร็วมากๆได้เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับการมีตัวละครธาตุน้ำเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลยครับตัวละครธาตุน้ำที่แนะนำนะครับที่สามารถสร้างสถานะเปียกชุ่มได้ในตอนนี้นะครับก็คือบาบาร่าใช่ไหมครับซิงชิวนะครับตอนนี้ที่ผมนึกออกมี2ตัวนี้เลยนะครับ เอาจริงๆบาบาร่าแอบใช้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าแค่กด skill E นะครับตัวเราเนี่ยก็จะติดสถานะเปียกชุ่มตลอดเวลาครับ ส่วนซิงชิวเนี่ยมันจะติดสถานะเปียกชุ่มแค่ตอนเรากด E นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะไม่ trigger ตัวสถานะเปียกชุ่มให้เราครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่มิโฮโยมันรอขายนะครับก็คือโคโคมินะครับโคโคมิก็ทำให้เราติดสถานะเปียกชุ่มได้นะครับ ทีนี้นะครับเรื่องของธาตุก็จบไปแล้วนะครับต่อมานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการเอาชนะนะครับสถานะสึกกร่อนนะครับสิ่งนั้นนะครับก็คือตัว heal นั่นเองนะครับและนะครับต้องไม่ใช่ตัว heal ปกติด้วยนะครับต้องเป็นตัว heal นะครับที่ กด skill แล้วเนี่ยสามารถเพิ่มเลือดขึ้นได้ทั้งทีมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวละครที่เป็นตัว healer ที่แนะนำเลยนะครับสำหรับการต่อสู้กับสถานะสึกกร่อนนั่นก็คือบาบาร่านะครับจีนนะครับซายุเพราะว่าไอสถานะสึกกร่อนนะครับเวลาเราโดนเนี่ยมันโดนทั้งทีมนะครับมันโดนทั้งทีมแล้วนะครับถ้าตัว healer ของเราเนี่ยไม่สามารถ heal ได้ทั้งทีมนะครับ ตัวสึกกร่อนเนี่ยมันจะลดเลือดเรานะครับจนถึง 15% นะครับสำหรับตัวที่ไม่ได้เอาออกมาบน field นะครับ แล้วถ้าเรานะครับไม่มีตัว healer แนวนี้นะครับพอเราสลับตัวที่มีเลือดแค่ 15% มาใน field นะครับตัวสถานะสึกกร่อนมันก็ลดต่อไปอีกนะครับและในบางครั้งนะครับพวก healer ตระกูลที่แบบเป็นเพิ่มใน field นะครับอย่างเช่นเบนเน็ตนะครับหรือไดโอนานะครับมัน heal ไม่ทันนะครับไอสถานะสึกกร่อนเนี่ยมันกัดเราตายก่อนที่ไอสถานะ heal บนพื้นเนี่ยมันจะเด้งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวที่ heal ได้ทันทีเนี่ยแนะนำเลยนะครับ3ตัวนี้เลยนะที่แบบแนะนำมากๆเลยนะครับส่วนชีชี่ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่อาจจะไม่ดีเท่าไอ้3ตัวที่ผมกล่าวมาตอนแรกนะครับยังไงก็ลองไปจัดตัวละครกันดูนะครับก็ใช้ตัวละครที่เรามีนะครับใครที่นะครับดองน้องบาบาร่าไว้นะครับตอนนี้น้องนะครับกลับมาเฉิดฉายใน Abyss ชั้น 11 นี้แล้วนะครับก็ไปปั้นน้องกันขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็วิดีโอถัดจากนี้นะครับก็จะเป็น showcase นะครับในการใช้ตัวละคร4ดาวทั้งหมดเลยนะครับพิชิตนะครับ Abyss ชั้น 11 ในรอบนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้เลยนะครับผมขอปิดจบเท่านี้เลยนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมจะทำ time stamp ไว้ด้านหลังนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับผ่าน Abyss ชั้นนี้ไปได้ทุกคนเลยนะครับถ้าติดตรงไหนนะครับอยากจะให้ช่วยปรับปรุงหรือช่วยจัดทีมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ
Swirl, Mark II, Animal Test 6308 will protect us.
Let's light it up! Everybody stand back! Let's light it up!
A minor error. Ready, steady, go! <laughs> Go,
Ha!
Out of the frying pan, in!
Let's light it up!
Absorption test.
Let's light it up!
Animal hypostasis emulate.
I'm going in!
Let the show begin. Eat this! Guoba, get them!
Adventure time!
Animal test 6308.
Everybody stand back!
La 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 la.
Let's light it up! Know my sword! Witness the power of Guhua!
Come on out!
From whence you came!
By royal decree! Huh. Can't catch me! So
Rain Cutter! Huh? Know my sword!
Submit for judgment!
Can't catch me! Huh? Ninjutsu! Oz, reveal thyself! And away I go! Can't catch me!
Huh? Let me weave you a verse.
Huh.
As you wish, mein Fräulein. Swift and merciful!
And away I go! Huh? Come on out!
Rain outlines your fate.
Spirit Blade, attack!
Bye!
Rain Cutter!
By royal decree! Let's dance! Nice and spicy! Absorption test. Stand clear. Animal test 6308. Enhanced animal. You're toast!
Teamwork is dreamwork!
Have a load of this!
Huh. Guoba, get them! Absorption test.
You're open!
Everybody stand back!
Hey, yeah! Nice and spicy! Swirl, Mark II.
Let's light it up! Teamwork is dreamwork!
Shouldn't get careless.
Yeah! Adventure time!
Dodge this!
Let the show begin. Stand clear.
Everybody stand!
Oz reveal the...
No, my sword!
Forth my blade!
Can't catch me! Ninjutsu!
Submit for judgment!
Witness the power of Guhua!
Midnight Phantasmagoria!
Yeah?
Should replace my hammer.
Yeah, I'm so tired.
Rain outlines your fate. Huh?
Spirit Blade!
Come on out!
Let me weave you a verse.
Yeah. Huh. Got a dash. Huh. I'm out of here. I summon thee!
No, my sword! Rain Cutter!
Ninjutsu!
Submit for judgment!
By royal decree!
Another test subject. That single
Huh? Let me weave you a verse.
Spirit Blade! Attack! As you wish, mein Fräulein.
You win.
That tingle?
Huh.
Picked the wrong test subject.
Nice and spicy! Animal test 6308. Stand clear. Enhanced animal module. Eat this!
I'm going in!
Guoba, get them! Come on, we can do it! Absorption test. Stand clear.
Let me amuse myself a little.
Nice and spicy!
Teamwork is dreamwork!
Hey, yeah! Let the show begin. Animal hypostasis Guess them!
Everybody stand back!
Ready, steady, go!
Off we go!
Animal test 6308. Stand clear. Blink! Nice and spicy!
Let's light it up! Teamwork is
Up your toes!
Just once more.
Oz revealed. Come on out!
No, my sword! Rain outlines your...
Submit for judgment!
Rain Cutter!
Wings of darkness! Come, sever night from day!
Swift and merciful!
And away I go! Got a dash!
Huh? Huh. No, my sword! Let me weave you a verse.
Spirit Blade! Attack!
Make my escape. Bye!
No rest for the wicked. As you wish, mein Fräulein.
Huh? Rain outlines your fate. No, my sword! Witness the power of Go.
Submit for judgment!
Yeah.
La da da da.